โทษ ปลูกพืชอะไรผมพูดไปแล้วล่ะ เพราะนั้นวันนี้เมื่อกี้ก็ฟังแล้วล่ะท่านก็ฟังรู้เรื่องไหมเมื่อกี้ รู้เรื่องไหม รู้ไหม <coughs> รู้ว่าอะไร ระบายน้ำตะวันตกระบายน้ำตะวันออก รู้แต่น้ำท่วม อ่ะนึกอะไรไม่ออกน้ำท่วมอีกแล้วปีหน้านึกอะไรไม่ออกไอ้คนแรกแล้วไอ้โทษใครไม่ได้โทษนายกประยุทธ์ ผมไม่ว่าโทษ
ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึงประเด็นน้ำท่วมณขณะนี้นะฮะที่หลายๆชีวิตแล้วก็หลายๆจังหวัดเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยไปยังลพบุรีไปยัง ชัยภูมิทะลุถึงโคราชแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดที่กำลังประสบชะตากรรมแล้วก็เผชิญวิกฤตชีวิตอยู่ณขณะนี้ ก็ขอส่ง กำลังใจแล้วก็ความ ห่วงหาอาทรความห่วงใยไปถึงทุกคนทุกท่าน นะครับไม่ใช่ว่าเป็นความห่วงใยในฐานะคนไทยไม่ใช่ว่าเป็นความห่วงใยในฐานะเพื่อนมนุษย์แต่เป็นความห่วงใยในฐานะของคนคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหาชะตากรรม น้ำท่วมมาเหมือนกับทุกท่านเพราะฉะนั้นความรู้สึกนี้เข้าใจดีนะฮะ แต่สิ่งที่มีคนพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่องที่ลุงตู่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สุโขทัยเพื่อไปรับฟังแก้ปัญหาให้กับ ชาวบ้าน ในขณะที่ชาวบ้านมารอคอยต้อนรับด้วยความหวังด้วยกำลังใจว่า ลุงตู่ลงมาจะช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตชีวิตให้พวกเขา สิ่งที่พวกเขาได้สัมผัส ได้พบได้เจอก็คือ ลุงไปคุยกับวัว <laughs> คุยกับวัวไม่เท่าไหร่ ตอนที่แกขึ้นรถแล้วก็จับไมค์ให้กำลังใจชาวบ้านคุณเห็นไหม ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัด สุโขทัยนะครับผมก็ อยากส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจในการที่จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาในครั้งนี้ไปให้ได้นะครับเพราะว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ย เป็นภัยธรรมชาติ ลงไปสุโขทัยทั้งทีมีทั้งหน่วยงานข้าราชการมีทั้งสสมีทั้งโอ้โหสารพัดล้อมหน้าล้อมหลังไปเป็นร้อย เพื่อไปบอกชาวบ้านว่า น้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติ มึงไม่บอกคนทั้งโลกเขาก็รู้ ว่าน้ำท่วมน่ะเป็นภัยธรรมชาติ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ แล้วแกไปให้กำลังใจเขายังไงบอกว่าไงรู้ไหม นี่ ได้ยินข่าวบอกว่า เข้ามาแค่ลูกเดียวเองนะพวกเรายังโดนหนักขนาดนี้ เห็นบอกว่าจะเข้ามาอีกทีเนี่ยสี่ห้าลูก เป็นมึง เป็นมึงมึงฟังแบบนี้มึงมีกำลังใจไหม กูถามทุกคนเลยอะ เป็นพวกมึงมึงฟังแบบเนี้ย มึงมีกำลังใจไหมยังไม่หมดยังบอกต่ออีกบอกว่า เพราะฉะนั้น ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเรา นะครับช่วยกัน สวดมนต์ภาวนา นะให้ฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปได้โอ้ยก็เป็นที่พูดกันโจษจันสารพงสารพัดโอ้โห ไปหมด จน สำนักนายกหน่วยงานก็ออกมาพูดบอกว่า อย่าไปเข้าใจผิด อย่าไปเข้าใจท่านผิด ท่านนายกเนี่ยที่ท่านพูดแบบนั้นเพราะท่านต้องการให้ ทุกคนเนี่ยใช้ธรรมะ ไม่ใช่บอกว่าให้สวดมนต์ไล่น้ำท่วมแต่เป็นการสวดมนต์เพื่อให้มีธรรมะในใจให้มีความหวังกำลังใจให้มีพลังใจในการ มีชีวิตฟันฝ่าน้ำท่วมครั้งนี้ ไปได้ ทีนี้ มันก็มีคน มาถาม บอกว่า แล้วตกลงจะให้ สวดมนต์บทไหน ผมก็เลยไป ค้นดู หาดูว่าแล้วมนต์บทไหนเนี่ยมันเหมาะในวิกฤตน้ำท่วมในขณะนี้เดี๋ยวเราไป ดูกันเชิญฮะ ผม พยายามนึกดูว่า มันมีบทสวดมนต์บทไหนมั่งที่เวลาเราสวดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวเรามีพลังใจแล้วก็มีพลังชีวิตที่จะ ยืนหยัดยิ้มสู้ต่อไป คุณว่ามีบทไหนมั่งอ่ะลองนึกมาสิ ผมนึกถึงบท ยอดนิยมอันดับหนึ่งบทนี้คุณ คำให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง แปลว่า ห่วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำ อย่าว่าแต่ห้วงน้ำเลยบ้านกูรอบตัวกูก็เต็มด้วยน้ำ ห้วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มฉันใดอาจจะเป็น ท่อนนี้ก็ได้นะคุณเนี่ยท่อนนี้เลย ย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มฉันใด คนที่อยู่สุโขทัยลพบุรีชัยภูมิมายันโคราชฟังแล้วสบายใจว่าบ้านกูไม่ท่วมอย่างแน่นอนเพราะมันบอกว่าย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มฉันใด <laughs> เปลี่ยนบทอื่น เอาเจ็ดตำนานสิบสองตำนานก็ได้ ชุมนุมเทวดา ภเลตวานเมตังสเมตตาภะทัน ตา คุณคิดว่าจะมีเทวดามาชุมนุมไหม สมมุตินะ คิดแบบให้กำลังใจตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะได้มีกำลังใจสมมุติว่ามีเทวดาลงมาช่วยจริงๆคุณคุณเคยเห็นภาพ เทวดานางฟ้าที่เขาเขียนไว้ตามผนังโบสถ์ผนังวัดต่างๆไหม สวมชฎายังกับลิซ่าแบ็คพิงค์ คุณนึกถึงสภาพเทวดาลงมาช่วยคุณยกของดูสิลอยลงมายกอุ๊ยมนุษย์ชฎาเราหล่น ช่วยงมให้หน่อยสิมนุษย์ อุ๊ย สร้อยสังวาลเราหล่น นี่ยังไม่รวมรองเท้า คุณเคยเห็นรองเท้าเทวดาสวมใส่ไหม ยังกับเรือหางยาวอะ นึกสภาพ จ้ำเท้าลงน้ำยกเท้าขึ้นขึ้นมาแต่เท้ารองเท้าหาย มนุษย์ ช่วยงมรองเท้าให้เราหน่อยสิ อุ๊ยมนุษย์ คีย์การ์ดเข้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของเราหาย อุ๊ยมนุษย์คีย์การ์ดเข้าสวรรค์ชั้นดุสิตของเราหาย อุ๊ยมนุษย์คีย์การ์ดเข้าสวรรค์ชั้นนิมมารดีของเราหายทำไงอ่ะ บทอื่นก็ได้ บทเนี้ย อภิธรรม บทสวดอภิธรรมคุณรู้จักไหม บวชสด บทสวดสำหรับคนตาย พ่อมึงตายเหรอ บทนี้ นอกจากอภิธรรมมีบทอะไรอีกมาติกา สวดหน้าไฟ น้ำท่วมบ้านพ่อมึงมีไฟ มีอยู่ไฟเดียวอ่ะไฟฟ้าจะช็อตมึงตายตอนไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม บทนี้เลย แผ่เมตตา นี่ไง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นหมาลอยน้ำมาต่อมแต้ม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 มนุษย์ช่วยเราด้วย นี่ก็คือคำพูดหรือวลีของลุงตู่ที่มีคนพูดถึงแล้วก็โจษจันกันมากที่สุดณเวลานี้แล้วมันจะกลายเป็นวลี อมตะที่ให้ผู้คนได้กล่าวขานไปตลอดกาลในวันข้างหน้าเหมือนกับวลีที่มีคนโพสต์บอกว่า น้ำท่วมเราไม่กลัว เรากลัว มีผู้นำโง่จะพาเราตายไปทั้งหมดซึ่งไม่รู้ว่าปัจจุบันคนโพสต์ตายหาไปหรือยังแต่ทุกครั้งที่มีน้ำท่วมขึ้นมาทุกคนก็จะนึกถึงใบหน้าแล้วก็วลีของคนโพสต์นี้ใช่ไหมคุณ แล้วคุณลองนึกถึงตามความเป็นจริงในขณะที่คุณยืนอยู่ท่ามกลางมวลหมู่น้ำ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ บ้านสิ่งของของตัวเองไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรต่างๆที่หามาทั้งชีวิตจมอยู่ใต้น้ำหรือลอยไปตามกระแสน้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ยังไงจะกินยังไง ใช้ชีวิตยังไง แล้ววันต่อไปข้างหน้า บ้าน จะหาตังค์ที่ไหนมาซ่อมรถจะหาตังค์ที่ไหนมาซ่อม ที่สวนไร่นา บางคน อาจจะเป็น รายรับทั้งชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ ถามเป็นคุณ คุณจะมีกระใจสวดมนต์ไหม คุณจะมีกระจิตกระใจสวดมนต์ไหม ขนาดพระพุทธเจ้า ตอนที่บำเพ็ญทุกขกิริยา ทรมานตัวเองอดอาหารสารพัดทุกอย่างสุดท้ายเป็นไง สิ่งที่ได้ก็คือเกือบตาย แต่พอได้ฉันอาหาร ร่างกายสมบูรณ์ขึ้นมาปกติจิตใจปลอดโปร่ง สมองปลอดโปร่ง ก็ทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าควรจะเดินทางสายไหน เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเองให้ดีนะครับ แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ